กาสิโนเนี่ยเป็นเพียงพื้นที่ไม่ถึง 10% ของสถานบันเทิงครบวงจรไม่ถึง 10% นิดเดียวเพราะนั้นคนไปบอกว่ากาสิโนกาสิโนคือมันบิดเบือน คนพูดบิดเบือนพี่น้องรู้ไหมว่าผมคิดเรื่องนี้ก่อนสิงคโปร์ตอนสมัยไทยรักไทยผมคิดปุ๊บปรากฏประเทศไทยค้านทันทีตอนนั้นเพราะคนไทยยังไม่รู้เรื่องโดยเฉพาะนำโดยไอ้พวกถือมือถือสากปากถือศีลเนี่ยก็ออกมาค้านผลสุดท้ายสิงคโปร์ไปทำก่อนปรากฏสิงคโปร์ทำแล้วเป็นไงเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเพิ่มรายได้เข้าประเทศเยอะแยะมากแต่ของเรานั่งทำตาปริบๆมา20 ปี ผมเลยบอกว่าวันนี้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยละเข้าใจละประชาชนส่วนใหญ่ก็สนับสนุนเราก็ควรจะต้องทำไม่งั้นประเทศไทยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ไปวันวันหนึ่งบังคับให้คนต้องทำนา ทำไร่ มันไม่มีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองเลยดังนั้นการลงทุนใหม่ๆวิธีการใหม่ๆผมเป็นคนชอบของใหม่ นะ